สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วง Apiinz กินแซ่บนั่นเองค่ะ วันนี้เรามีเมนูแปลกๆมาให้กับเพื่อนๆได้ลองทานลองทำกันดูนะคะ นั่นก็คือเมนูแกงไข่ผำหรือว่าไข่น้ำนั่นเองค่ะ ส่วนมากนะคะ ไข่น้ำหรือว่าไข่ผำเนี่ยจะขึ้นตามโซนภาคอีสานขึ้นตามห้วยหนองคลองบึงนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะนำมาทำประกอบอาหารกินในครัวเรือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะว่าเขาทำกันยังไง อันนี้จะขอบอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่าไข่ผำหรือว่าไข่น้ำเนี่ยมีโปรตีนสูงมากเลยนะคะ เป็นสาหร่ายน้ำจืดชนิดหนึ่งที่แบบว่ามีขนาดเล็กนิดเดียวนะคะ สามารถนำมาประกอบอาหารหรือว่าทำอะไรได้หลายๆอย่างเลย วิธีทำนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกพริกกันก่อนค่ะ ใส่ประมาณ 4-5 เม็ดนะคะ ความเผ็ดตามใจชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาหอมแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกเปลือกก่อน แล้วก็โขลกพอละเอียดนะคะ เอาแค่นิดเดียวพอค่ะ นี่พอเราโขลกละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาซอยพริกค่ะ เพื่อตกแต่งหน้าตาของแกงไข่ผำเรานั่นเองค่ะ ใส่ประมาณ 4-5 ลูกก็พอนะ เป็นพริกเขียวหรือว่าพริกแดงก็ได้ค่ะ ตามใจชอบเลย พอเราหั่นพริกพอเฉียงๆเสร็จนะคะ เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ เหลือไว้ 4-5 เม็ดเหมือนกันค่ะ แล้วก็รวมกับพริกแห้งไว้เลย เราก็จะแยกไว้นะคะ ส่วนประกอบของแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันนะคะ ใส่ทีละขั้นตอนค่ะ หลังจากที่หั่นพริกเสร็จนะคะ เราก็จะมาหั่นตะไคร้รอค่ะ ใช้ประมาณ 2 หัวนะคะ นี่เราก็จะมาหั่นเฉียงๆ ก่อนจะนำมาหั่นก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หั่นไปเลยจ้า หลังจากที่เราหั่นตะไคร้เสร็จนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำไปพักไว้ก่อนนะคะ ผักในส่วนต่อไปเราก็จะมาเตรียมต้นหอมนั่นเองค่ะ เราจะใช้ส่วนใบนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็มาหั่นนะคะ ห่างประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ เป็นใบยาวๆเนาะ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมต้นหอมเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมใบแมงลักนะคะ เราจะเด็ดเอาเฉพาะช่วงใบนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนำไปพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งหม้อหรือกระทะนะคะ ของเราก็จะใช้เป็นกระทะไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราให้หม้อมันร้อนก่อนนะคะ เราก็จะใช้มือเช็คความร้อนนิดนึงเนาะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะ ลงไปก่อนพร้อมกับเครื่องแกงค่ะ เพื่อให้หมูมันสุก แล้วก็รวนเครื่องแกงไปด้วยจะทำให้มีกลิ่นหอมของสมุนไพรขึ้นมาค่ะ พอหมูเริ่มยุบตัวนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงค่ะ เป็นพริกแล้วก็ตะไคร้ที่เราซอยไว้นะคะ ก็คนๆๆค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ พักไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ หรือว่าเราดูตามสภาพของเนื้อหมูเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเนื้อหมูเริ่มขาวแล้ว เราก็จะเริ่มวิธีการปรุงขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากนี้เราก็คนๆให้กับเครื่องแกงเขาเข้ากันดีนะคะ เราก็จะมาใส่ พริกที่เราโขลกเอาไว้กับหอมแดงนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาอีกค่ะ เดี๋ยวเราก็คนๆๆไปสักพักหนึ่งนะคะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้หมูแข็งหรือกระด้างเกินไปนะคะเพื่อนๆ พอหมูเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าอีกเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ตัวโปรดของเราเลยนะคะ เป็นเมนูหลักๆเลย นั่นก็คือไข่ผำหรือว่าไข่น้ำนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเตรียมนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างเครื่องปรุงรอเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เทไข่ผำลงไปในกระทะได้เลยค่ะ เทใส่ให้หมดเลยนะคะ ไข่ผำหรือว่าไข่น้ำเนี่ย เวลาเขาโดนความร้อนนะคะ เขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วเขาจะมีน้ำในตัวอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปใส่น้ำเปล่าหรือว่าอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆ ใส่พริกซอยค่ะ เติมน้ำย่านางนะคะ ที่คั้นเอามาสดๆเลยนะคะ เขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ น้ำย่านางจะมีกลิ่นหอมเป็นคลอโรฟิลได้อย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เมนูสายเขียวนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ 2 ทัพพีนะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณไข่ผำของเราแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ผงนัวจ้า ใส่เข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ส่วนมากส่วนผสมของเราเมนูอาหารอีสานจะมีแค่ปลาร้ากับผงชูรสนะคะ หรือว่าผงนัวของเรานั่นเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆดูเนื้อนะคะ ละเอียดมากนะคะ เราก็ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไฟอ่อนๆก็ได้นะคะ เพื่อให้ไข่ผำเราไม่ไหม้นะคะ เพราะว่ามันจะติดกระทะ เราก็ใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวรอดูสภาพของไข่ผำเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ พอไข่ผำเราเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เราก็จะมาใส่ผักค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะปรุงนะคะ หรือว่าใครที่ชอบรสเค็มมากๆนะคะ ก็ใส่ปลาร้าหรือว่าน้ำปลาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ผักเป็นใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะคะ นี่ก็จะเดือดปุดๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเราทำคลิปแล้วผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย หรือว่าขอคำติชมจากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะ นี่เราก็จะใส่เพิ่มสีสันเข้าไปนั่นก็คือพริกซอยนะคะ ที่เราซอยไว้ตั้งแต่ต้นนั่นเองค่ะ คนเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยจ้า ยิ่งถ้ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ รับรองว่าอร่อยเวอร์ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ